ภาพยนตร์เรื่องร่างทรงนะคะคุณผู้ชมที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนหนังไทยเข้าชิงเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ 94 ค่ะ จากที่สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการ 9 ท่าน โดยมีนายนครวีรประวัติเป็นประธานพิจารณาภาพยนตร์ไทย เพื่อส่งเข้าประกวดรางวัลออสการ์ครั้งที่ 94 ในสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมค่ะ ล่าสุดผลการพิจารณาออกมาแล้วนะคะ มีมติเลือกให้ภาพยนตร์เรื่องร่างทรง The Medium เป็นภาพยนตร์ตัวแทนของประเทศไทยในปีนี้ค่ะ สำหรับร่างทรงเนี่ยเป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญจากค่ายหนังไทยคุณภาพอย่าง GDH นะคะร่วมทุนสร้างกับ Showbox จากเกาหลีใต้กำกับโดยพี่โต้งบรรจงค่ะเล่าเรื่องราวการสืบทอดทายาทร่างทรงของครอบครัวหนึ่งในภาคอีสานของไทยนะคะที่กลับกลายเป็นการส่งต่อความตายและท้าทายทุกความเชื่อที่เคยมีมาซึ่งหลังจากที่หนังเรื่องนี้เข้าฉายในไทยค่ะก็ 3 วันเท่านั้นนะคะก็สามารถทำรายได้ได้ไปถึง 27.37 ล้านบาทท่ามกลางกระแสชื่นชมจากคอหนังอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะร่างทรงก็ยังเคยได้รับรางวัลจากเวทีภาพยนตร์ระดับนานาชาติมาแล้ว นั่นก็คือรางวัล Best of Bucheon ในสายประกวดหลัก Bucheon Choice นะคะจากงาน Bucheon International Fantastic Film Festival ครั้งที่ 25 ที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะเนื่องจากสะกดใจผู้ชมด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวสร้างความสยองในรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ดังนั้นนะคะการที่ภาพยนตร์เรื่องร่างทรงเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนหนังไทยในครั้งนี้ก็เป็นที่จับตามองอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ